วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์นะครับมีการส่งเสริมร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดแถลงเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวสเนี่ยนะครับสาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าแปลงรถน้ำมันเชื้อเพลิงใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นขอไปครับพลังงานเชื้อเพลิงเป็นพลังงานไฟฟ้าก้าวทันตลาดแรงงานครับ ที่แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์นายปรีชาผู้สมบัติขจร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนายณัฐพลแก้วผัดผู้แทนสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตรดิตถ์อาจารย์แผนกช่างยนต์และนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ร่วมการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในการเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขางานเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า ความโดดเด่นของสาขานี้ครับคือการแปลงรถจักรขอครับรถจักรยานยนต์ระบบเชื้อเพลิงมาเป็นรถจักรยานยนต์แบบระบบไฟฟ้าซึ่งได้รับความสำเร็จจากการเข้าร่วมการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตครั้งที่สองที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ซึ่งสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศประเภทสถาบันการศึกษา โครงการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคต ได้รับรางวัลและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งแสน บาทค่ะ จากสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ในปัจจุบันทางวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์สามารถดัดแปลงรถจักรยานยนต์เชื้อเพลิงมาเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และสามารถวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งค่ะสำหรับประชาชนผู้สนใจร้านค้าขนส่งที่สนใจจะแปลงรถจักรยานยนต์เชื้อเพลิง เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้า สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หรือที่ Facebook วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์หรือว่าเพจวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ